มาอุยิงมาลูกมา มาหาเน้นเดียวนี่เดี๋ยวยินคนว่า
เดียวมาอยู่เด้อพอ
เน้นเดียวโบยูนบ่ครับแม่นแม่น คือสิมีวาสนาได้พ่อเพิ่นเนาะนมโจกับอุงยิงนะคืออยากพ่อเพิ่นแท้
เอาเนี่ยจะได้อีก ทางยัง
อ๋อ ได้ครับได้ครับ สาธุสาธุเอาด้วยเดียวกัน ได้ละ มาลูกมาเดี๋ยวถ่าย
ก็หลายเขียน
เอามามาลูกมาเดี๋ยวไปพบ ท่านผอ เอามาหมอนอิงอ่ะ เอาลูกเดี๋ยวถือกันครับเดี๋ยว
พี่หมอนถอดรองเท้าเลยถอดได้ไหม เอาผัดส้นลงข้างล่าง
แต่ตัวแบบนี้ก็สวยแบบไทย
หาชุดกระทันหันค่ะก็เลยอันนี้นิดนึงค่ะ ถอดข้างหลังเลย ใช่ร้าน
เอกแม่
ใช่ใช่
เอ้ยหล่อ
ถอดไม่ได้
นะผมว่าต้องใส่แบบนี้ ตอนเย็นมีขายอยู่บอกนั่นแหละนั่นแหละจัดมาลวดจัดมาลวดเอาหล่อๆใช่ไหมใช่ครับไป
เพื่อนถามข้าวเพิ่นพอดีครับ
ไล่สดอยู่นั่นน่ะเนาะ
เมื่อคืนไปกินเขาวอยู่ไอ้
อาจารย์บ่พอกันโดน
ว่านุ่มโจนี่มิตรจีรี
สาธุสาธุ เน้นเดียวนะครับเนาะนี่
อันนี้เน้นเดียว อันนี้เน้นเดียว
ครับสาธุครับ สำบายดีครับ
สำบายดีเป็นยังไงสำบายดี
มือเลี้ยงเอา
ครับ
เอาไปเล่น
โอ้นี่ว่าเพิ่นว่าบัวโตเรื่องคือจังไหมใสคือจังเกี่ยวหอมเป็นแม่นใสเรื่องเรื่องคือจะหนาว บ่เคยเห็นตาเกลือเคยเห็นซื่อ
ผมก็ได้ยินเน้นเดียวอยู่ใน โซเชียลก็มีโอกาสถือว่าอยู่ในว่าอยากมาอยู่
โอ้จังแม่นผู้งามอยู่ดีมีแห้งบ่ โอ้สาธุ อยู่ดีมีแห้ง ฝนตกดีอยู่บ่ทางบ้าน
มือเปิดวงกับบ่ตกเด้พอเปิดวงแล้วก็ลงไปกรุงเทพเปิดวงไปกรุงเทพกะ ที่แรกๆ3 4 5มื้อก็บ่ตกคนก็หลาย มาตกวางมือสิลงมา2-3มื้อต่อกันนี่ล่ะเน้น ก็คนก็หลายคือเก่าก็อบอุ่นอยู่มื้อแลงนี่มื้อคืนนี่เรียนอยู่อัน กันทรลักษ์ มื้อนี้เรียนอยู่อัน
บ้านปูบ่
ห้วยทับทัน
อาจารย์แสนชัย
ตามแสนชัย
ไปเล่นเป็นปู่เนนไหม
บ่บ่บ่
ปู่เนนเดียวเดินผ่านหน้าเวทีนะครับ
เห็นตาอันเซบีมาสัมภาษณ์เนาะเซบีช่องเซบีมาสัมภาษณ์ เซบี Official มาสัมภาษณ์ว่าอยากเห็น
บ่ไปเล่นอยู่วัดให้แน่ บ่ไปเล่นอยู่วัดให้แน่
อันใดก็ครับ วัดสากำแพงน้อย
แม่นอยู่
เอาอย่างที่
เอ้าเหลือวัดสากำแพงใหญ่อยู่ดิ
เอาอย่างที่เอาอีหลีข้อยก็สิคุยเรื่องนี้แหละเพราะว่าหนึ่งวัดสากำแพงน้อยเนี่ยบ่เคยมีหมอลำลงเลย
ครับ อื
ใน
ม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรสระกำแพงน้อยเนี่ยไม่เคยมีหมอลำลงเลย แต่ถามว่ามีลานปะเขามีลานหมายถึงว่าเป็นลานแต่ว่าจุดบอดของสระกำแพงน้อยก็คือว่าเป็นวัดที่ตั้งขึ้นกลางทุ่งที่ไม่มีบ้านสังกัด แต่ว่ามันติดกับตัวเมืองศรีสะเกษ มันห่างจากตัวเมืองศรีสะเกษแค่8 กิโล แล้วมันติดกับทางใหญ่เลยเช่น
ค่ะติดทางหลวงแผ่นดินเลยค่ะ
ถ้าเราทำการประชาสัมพันธ์ดีๆเนี่ยถือว่าโอเลยนะ ถือว่าโอลอง คันบอสมีเวลาก็ลองไป survey เบิ่งสถานที่ก็ได้ สถานที่มันโออยู่แต่ว่า กับบ่ทันเคยมีผู้ใดลงเสียนะบ่เคยมีเลย
เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
คันสาวน้อยสิเปิดปฐมฤกษ์
ตั้งแต่งตัวมาหิวแล้ว
ถ่ายเดี่ยวเสร็จแล้วเหรอ
ก็
ยังเลย
เบิกหมายถึงว่า
ก็ไปแต่งตัวเสร็จศิลปินก็มาก็เลยมาถ่ายคลิปก่อน
คือวัดสระกำแพงน้อยเนี่ย มันจะต่างจากวัดสระกำแพงใหญ่อยู่หมองว่า
ค่ะ
พอได้ค่าขนม
วัดนั่นจะเป็นวัดหมองรักษาคนแต่วัดนี่จะเป็นวัดที่ประกอบ
นึกว่าเริ่มถ่ายกันแล้ว
เริ่มแล้วแต่ว่า
พิธีกรรม
อื
นี่ยังไม่เริ่ม
ม
ความแตกต่างของปราสาทสระกำแพงน้อยกับปราสาทสระกำแพงใหญ่นะปราสาทสระกำแพงใหญ่จะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมเวลาเขาประกอบพิธีบวงสรวง
เขาเริ่มไปสองสามคนแล้ว
จะประกอบอยู่พี่แต่ว่าเวลามีคนเจ็บไข้ได้ป่วย สมัยขอมสมัยเขมรแต่กี้นะเมื่อพันปีที่แล้วเขาจะเอาไปรักษาที่ สระกำแพงน้อยเพราะสระกำแพงน้อยเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นบ่อน้ำโบราณเลย
ครับ
บ่อน้ำที่มีบันไดศิลาแลงเดินลงไปแล้วบ่อน้ำนี้ไม่เคยแห้ง ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยตลอด ตอนที่เราขึ้นครองราชย์เลย ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย เขาจะมาตักน้ำที่นี่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สระกำแพงน้อยเนี่ย
อื
ไปให้เราอาบ
ม
วันที่2 ธันวาคมของทุกปีตอนที่ในหลวงรัชกาลที่9อยู่เด้วันที่2จะเป็นวันตักน้ำ วันที่3จะเป็นเสกน้ำตัวเนี้ย คือสวดมนต์เสกน้ำตัวเนี้ยอยู่ที่วัดเจ้าคณะจังหวัด
อืม
วันที่ 3วันที่4จะส่งไปเสกที่วัดพระแก้วและเช้าวันที่5ก็จะขึ้นถวายในหลวงทรงศพมันจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์9บ่อทั่วประเทศ หนึ่งในบ่อศักดิ์สิทธิ์คือสระกำแพงน้อยที่จะตัดท่านมาได้ตัด
โอ้เพิ่งรู้ข้อมูลนี่ครับ
ตอนนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญวัดหนึ่งแต่ว่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นวัดที่หลวงปู่อดีตเจ้าอาวาสเรา มาตั้งมันบ่มีบ้านไก่วัดเสียนะ มันก็เลยกลายเป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางทุ่ง ปีนี้มหาสนันลุงของ เณรเดียวนี่แหละ ส่งคนออกจากนี่ไปเป็นรองเจ้าอาวาสอยู่หัน ก็เลยเอาเณรเดียวนี่ไปอยู่น้ำพร้อมกับเณรตอนนี้ก็10 กว่ารูป10 กว่ารูปที่อยู่หันเสียนะก็เลยว่า
ครับ มื้อนี้เน้นเดียวคือได้มาทั้งพี่ครับนี่
ก็เรียนหนังสือเพิ่นเรียนอยู่ม.2
โรงเรียน
กำลังสอบมื้อนี้สอบมื้อสุดท้าย
มื้อสอบมื้อสุดท้าย
ครับ
สอบเบิดล่ะ
ถามหาอยู่เมื่อคืนนี่ ว่าเพิ่นไปอยู่พุ่นว่าซั่นเพิ่นบ่ได้อยู่นี่อันเจ้าของร้านใน
แม่น
เพราะเวลานอนจำวัดก็คือไปนอนอยู่สักกำแพงน้อยตื่นยามมาเช้ารถก็รับมาเรียนหนังสืออยู่พี่ เสียนะเรียน
ซุมื้อบ่ครับ
แม่ก็เรียนจันทร์ฮอดศุกร์ จันทร์ฮอดศุกร์ตอนแรกก็สิส่งไปเรียนอยู่กรุงเทพ วาสนาบ่ถือก็นั่งกรุงเทพ เออ ถือกับบ้านนอกก็เลยหลบมาคือเก่า ให้เพิ่นมาเรียน เพิ่นขึ้นในม.2แต่บวชได้4 ปีล่ะ บวชได้4 ปีบวชตั้งแต่เป็นเณรน้อยๆ
พอเพิ่นจะอยู่ในโซเชียลผู้นั้นผู้นี้มากราบไหว้ มื้อนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของ พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มากราบนมัสการพระอาจารย์นำ พร้อมกับมาขอใช้สถานที่
สิมาถ่ายเรื่อง
ถ่าย MV
MV เรื่องหยัง
เพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับเพลงเดียว
โอ้
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เป็น เพลงที
บอกเพิ่น่ฟังนะ
แต่งขึ้นโชว์สำหรับเป็นการตอบแทนพระคุณพี่น้องศรีสะเกษ
อืม
เพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรแพงเยอะที่สุดนั่นคือจังหวัดศรีสะเกษ แล้วปีนี้
อืม
จ้างหมอลำสาวน้อยแพงเยอะที่สุด มันเป็นร้อยคิวงานหมดนะ
อืม
จังหวัดศรีสะเกษ
แล้วก็มื้อนี้เด้
ครับมื้อนี้ก็อยู่ศรีสะเกษ
สิได้ทวงสัญญาอันเก่าเด้นี่